วิธีการตั้ง ไดคัตให้ตรงนะครับสมมติว่าไดคัตไม่ตรงเนี่ยวิธีตั้งไฟเลเซอร์ให้ตรงนะครับ เอาปากกากดจุด ให้มันเป็นรอยนะครับ เป็นใส่ปากกากดไปจิ้ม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 ให้มันเป็นรอย เสร็จแล้วก็กดเมนูหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดจุด origin 1 2 3 ครั้งมันขึ้น offset แล้วก็กด plus หนึ่งครั้งครับผม มันจะ offset set x y เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้ไฟเลเซอร์เนี่ยมันทับจุดที่เราเล็งเอาไว้ครับ ทับจุดปากกาที่เรากดจุดเอาไว้ครับ เห็นไหมครับ ให้เป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยมันก็จะตรงครับ โอเคแล้วก็ พอเป๊ะเสร็จแล้วก็กด enter หนึ่งครั้งครับปึ๊บเสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ reset